สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับวันนี้มาด้วยโหมดและก็เรื่องราวของ BLACKPINK เช่นเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลิซ่าคนไทยผู้โด่งดังระดับโลกพลาดไม่ได้สักวินาทีสักเรื่องราวก่อนหน้านี้ครับโปสเตอร์ของ Pink Venom ก็ออกมาแล้วนะครับแต่ว่ายังมืดมัวมืดดำอยู่เลยนะมีแค่ตัวหนังสือที่เป็นสีชมพูแล้วก็ background สีดำล่าสุดนี่ปล่อยปั้งออกมาครับกับโปสเตอร์ที่บ่งบอกเรื่องราวของ Pink Venom ได้เป็นอย่างดีกับลุคของสี่สาวไม่ว่าจะเป็นเซตแรกที่ออกมานะครับกระจกนี่ร้าวไปเลยทีเดียวนี่ฮะดูลุคของสี่สาวครับหลากสไตล์หลากเรื่องราวแล้วดูลิซ่าสิครับหลายคนรอคอยกับผมยาวเปิดเหม่งอันนี้แบบจัดเต็มให้เลยครับสวยเฉียบเป็นยังไงกระจกร้าวไปทีพร้อมกับสีผมที่สวยงามเหลือเกินพร้อมจะออกอาละวาดในวันที่19เดือนนี้แหละครับผมทำคลิปที่แล้วไปว่าคลิปลิซ่าผมยาวนะครับนี่มาในลุคผมยาวจริงๆนอกเหนือไปจากลุคผมยาวเนี่ยนะครับอีกลุคหนึ่งเป็นลุคที่เท่ครับเมื่อกี้สวยเฉียบอันนี้เท่และเท่คมว่าเถอะไม่รู้ว่าจะสรรหาคำอะไรมาพูดนะครับแต่เห็นแวบแรกเนี่ยโคตรสุดเป็นลุคที่แตกต่างจากที่ผ่านมาแต่ดูแล้วเนี่ยซอยสับๆแบบนี้ผมสั้นแน่นอนไม่ต้องเถียงกันใครชอบสั้นก็ได้เห็นใครชอบยาวก็ได้เห็นไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับ YG Entertainment ลงทุนไปกับ MV สักขนาดนั้นเสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องจัดเต็มนี่แหละหล่อสวยในร่างเดียวต้องลิซ่าเท่านั้นเดี๋ยวดูครับว่าคอมเมนต์ของชาวโลกพูดถึงแต่ละลุคอย่างไรเริ่มต้นกันที่ลุคผมยาวของลิซ่ากันก่อนเนี่ยฮะแฟนจากเวียดนามท่านแรกนี่เขาบอกว่าคืนหน้าม้าให้ลิซ่าด้วยอันนี้ชอบในลุคหน้าม้านี่ฮะเหมือนต่อมาเขาบอกว่านี่คือโปสเตอร์แบบไม่มีหน้าม้าและเป็นตัวของตัวเองสุดๆละลิซ่านะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรฉันก็จะ support คุณนี่ฮะเพื่อนเวียดนามคนต่อมาบอกว่าจริงๆแล้วฉันซาบซึ้งมากฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรละลิซ่าค่ามากในภาพนี้นี่ฮะ PCJ เขาบอกว่าอันนี้อธิบายถึงเขาครับเมื่อได้เห็นลิซ่าในภาพนี้เขาบอกว่าตาโผล่ออกจากเบ้าหัวใจเต้นออกจากอกกระแทกกำปั้นลงบนโต๊ะหวีดเสียงดังคุณดูร้อนแรงมากนะฮะโอ้กล่าวอะไรไม่รู้เยอะไปหมดนี่ฮะเมนต่อมาเขาบอกว่าเรากำลังจะได้เห็นลิซ่าด้วยความมั่นใจนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดบนโลกความคิดเห็นต่อมาครับเธอนั้นน่าทึ่งมากนี่ฮะศูนย์รวมของความงามสุดยอดการแสดงออกทางศิลปะนิยามที่แท้จริงของคำว่าหน้าตาดีสมบูรณ์แบบในทุกทางนี่ฮะงดงามสวยและน่าดึงดูดมากน่าตะลึงยอดเยี่ยมและมีเสน่ห์นี่ฮะคนไทยภาคภูมิใจมากบอกว่าสวยงามมากไทยแลนด์มีแต่คอมเมนต์ที่บอกว่าสวยมากและเนี่ยฮะคอมเมนต์ของลุคใหม่ฮะเขาเรียกว่าลุคกร้าวใจเหมือนแรกเนี่ยเขาบอกว่าฉันอาจตายได้ในเวลานี้เนี่ยฮะทุกการกลับมาการแต่งหน้าของลิซ่าทำให้น่าประหลาดใจเสมอนี่ครับฉันชอบอารมณ์ของลิซ่าในภาพนี้เธอเป็นสาวแกร่งเหมือนนักมวยชอบมากเหมือนต่อมานี้เขาบอกว่าโพสต์นี้ดูฆ่าพวกเราได้มากกว่าโพสต์เดิมอีกนี่คนชอบลุคนี้เยอะนะครับคนอื่นๆก็โหดเหมือนกันครับเนี่ยฮะจีซูนะครับลุคเข้มกว่าเดิมครับหน้าม้าของลิซ่ามาแทนที่แล้วในตอนนี้ดูฮะเจนนี่ก็เผ็ดร้อนโรเซ่ก็สวยฮะเจาะปากมาเลยทีเดียวครับดูแล้วก็พอที่จะคาดเดาว่ามันจะต้องเป็นเพลงที่เผ็ดร้อนระอุเหมือนกับชื่อฮะ Pink Venom ฝากด้วย 19 สิงหาคม 100 ล้านใน 1 วัน เป็นเรื่องที่ไม่ยากเย็นนักเชื่อว่าทำได้ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ